อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำข้าวหมกเนื้ออบเป็นเมนูข้าวหมกที่จับคู่กับเนื้อวัวนุ่มรสเข้มข้นจากการหมักและอบในเครื่องเทศ เหมาะกับผู้ที่ชอบเมนูข้าวอินเดียหรืออาหรับที่กลมกล่อมและมีรสเฉพาะตัว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำเนื้ออบกันก่อนค่ะ ใส่เนื้อน่องลายลงในภาชนะ ตามด้วยเครื่องปรุงเนื้ออบตราโลโบ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันหมักไว้ 5 นาที นำเนื้อที่หมักไว้ใส่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ ตุ๋นจนเนื้อเปื่อยนุ่ม ปิดไฟเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มข้าวหมกกันค่ะ ใส่ใบสะระแหน่ลงในเครื่องปั่น ตามด้วยพริกขี้หนูเขียวซอย ต้นหอมซอย ผักชีซอย กระเทียมหั่นแว่น น้ำอาจาด น้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ เรามาทำข้าวหมกกันค่ะ ใส่ข้าวสารลงในภาชนะ ตามด้วยผงทำข้าวหมกไก่ตราโลโบ น้ำและเนยสด คนให้เข้ากัน นำหุงจนสุกเตรียมไว้ค่ะ จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ รับประทานคู่กับเนื้ออบ แตงล้านหั่นเต๋า โรยหน้าด้วยหอมเจียวและพริกชี้ฟ้าแดงสไลด์ ผักชี น้ำซุปและน้ำจิ้มข้าวหมก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมกเนื้ออบ เนื้ออบที่นุ่มฉ่ำหอมกลิ่นข้าวหมก แถมทำได้ไม่ยาก อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ แค่มีโลโบก็อร่อยล้ำมีสไตล์ได้แล้วเลยค่ะ